Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ 16 นะครับ ก็ part ที่แล้วครับ เราเพิ่งมาถึงดาวโบเรลิสนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับคือโดนรับน้องกันไปเต็มๆเลยครับ หนักมาก ต้องกลับไปซ้อมมาใหม่นะครับ หลายรอบเหมือนกัน แล้วก็มาวันนี้นะครับ เราจะเคลื่อนทัพต่อไปนะครับ ในด่านที่ 2 ของดาวดวงนี้นะครับ ก็คือด่านนี้ครับ วันนี้เราจะอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Space Invader นะครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลของด่านนี้นะครับ พวกราอัตได้เตรียมยานพาหนะขนาดใหญ่ที่เป็นกองหนุนใกล้กับเขตพื้นที่เมืองหลวงของพวกเยอก้าเพื่อทำการกวาดล้าง พื้นที่แถบนี้ไม่เป็นมิตรเอาอย่างมาก แม้แต่ทะเลสาบยังกลายเป็นน้ำแข็งที่ทั้งลื่นและเป็นเงาวับด้วยลมเยือกแข็ง เราต้องอดทนต่อดินแดนที่โหดร้ายแห่งนี้ และทำลายยานพาหนะพวกนั้น แล้วก็เป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือการค้นหาแล้วก็ทำลายยานพาหนะกองหนุนของพวกราอัตนะครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เรียกว่าราอิตเพราะว่าผมลอง อ่านดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้สะกดด้วยตัว e นะครับ แต่สะกดด้วยตัว a เพราะงั้นน่าจะเรียกว่าราอัต โอเคครับ ก็ตามเนี่ย ขอแก้ข่าวตรงนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอะ จาก part ก่อนครับที่เรายังไม่ได้เล่นเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ผมไปฟาร์มนอกรอบมา ได้ทั้งการอัปเกรด แล้วก็ได้ทั้งเลเวลของฮีโร่มาด้วยนะครับ ก็ ผมไปฟาร์มมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือมี
I hear the call.
ผู้หญิง
Do you need a gunslinger?
รอย กับชาตรานะครับ 3 ตัวนี้ ส่วน 3 ตัวข้างล่างนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยไปฟาร์มอีกทีนึงในรอบหน้าแล้วกันนะครับ งั้นวันนี้เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย
I hear the call.
ก็คือเริ่มที่ กุยหญิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้ไหมนะ เพราะว่าชื่อมันเหมือนพวกชื่อของพวกจีนนะ หน้าตาคล้ายๆอยู่ โอเค
My blade is yours.
อ่ะ เดี๋ยวไม่เสียเวลาละ ส่วนเรื่อง tier เดี๋ยวเรื่อง tier ก็ ตอนนี้คือผมอัพซะเต็มที่เลยครับ เลือกอันที่สำคัญมาใช้แล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียว ส่วนเรื่องของ พวกอุปกรณ์นะครับ ผมซื้อมาจัดเต็มเอาไว้เลย งานนี้คือได้ถล่มขนาดย่อมๆได้ครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยว ไม่เสียเวลาละ ไปลุยกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วก็นับถอยหลังได้เลย อ้าว 3 2 1โอเค อะไรวะ อันนี้ เดี๋ยวเอาเป็น ป้อมอันนี้แล้วกัน แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีนิดหน่อย จากนั้นก็เพิ่มเกราะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ยานพาหนะของพวกนี้ อ๋อ ผู้หญิงมาละ
Flow like water.
อะไรวะ ราอาร์ตแคริเออร์ อันนี้เป็นพวกยานพาหนะขนส่งประเภทหนึ่งของพวกราอัตนะ มีความสามารถ ในการสร้างพลังงานได้ ถ้าทำลายมันเนี่ย มันจะช่วยตัดกำลังของพวกราอัตได้ เพราะว่าพวกราอัตใช้เจ้าตัวนี้เป็นตัวส่งพลังงาน โอเค ก่อนอื่นก็ สร้างก่อน เราสร้างได้3คน งั้นเอาเป็น Engineer
Charge up. All right. Nuclear.
โอเค นี่เป็น Engineer อ๋อ เหมือนถ้าเราไปเดินบนน้ำแข็งนี้เราจะเดินช้ามาก
Swift like the wind. The snake shouldn't poke the mongoose.
โอเค Swift like a wind
Atomic.
พูดเหมือนกับไอ้นั่นเลยนะ พูดเหมือนกับอาราเลีย Swift Wind น่ะ
Join me, brave ones.
ไป ไป เอาละ เดี๋ยว เพิ่มนี้ก่อน เอานี่ แล้วก็มา
Good as new coming up.
ถอยก่อน
Good as new coming up.
โดนเลย จังๆ แล้วก็ เอาเป็น เดี๋ยว
We're here to help.
เพิ่มเกราะ เข้าไปก่อน
Honored.
แล้วก็ sniper อีกหนึ่ง
Lock and load.
ช่วยได้เยอะ
Right away.
อัปเกรดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ นี่ซะ
Target locked.
โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขายก่อน เอาเป็นป้อมจรวด นี่ขายนี่ไป แล้วก็เอาเป็นเลเซอร์มาแทน ต้องสลับด้านเพราะว่าตรงฝั่งนั้นมันมีที่สูง ไอ้นี่ระยะโจมตีค่อนข้างไกล น่าจะยิงโดนมากกว่า เอาล่ะ ไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบ
Good as new coming up.
เราแค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง อันนี้เอาเดดเรย์มาก่อน โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน
In unity!
เราไปกันเลย
<sighs> You lack discipline.
Yeah, okay. Coming up. Okay. Blast. Good as new coming up. Energizing. All right.
เอาไปปะเรา
Stay close, warriors.
ยิงแม่งเลยเอา
<sighs>
เอาไป
You lack discipline.
มีเกราะเว้ย ข้อดีของการเอาไดโพแมทมาก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เอาล่ะ ค่อยๆบุกค่อยๆบุก
Nuclear. Atomic.
ค่อยๆเคลื่อนทัพนะครับ อย่า รีบ
Let me focus.
ศัตรูพวกนี้เก่งกว่าที่เราเจอมาเยอะ
Understood.
My path is the snake shouldn't poke the mongoose.
อ๋อนั่นเองอยู่นั่น
Fast as lightning.
ยิงเลย อ้าวนี่เป็นอะไรอย่างเชิงก่อนเนี่ย เอาไปอย่างเชิงก่อน โอเค ไปอย่างเชิงก่อน
Convenient. 5 by 5.
อ่ะ ส่งคนไปอย่างเชิงไว้หนึ่ง
Yeah, okay.
Oh, <sighs> you
Total
อ่ะ กูยิง
lack discipline.
protonic reversal.
skill แรก
Chase two rabbits, catch none.
Stellar Dragon!
เอา ยิง
Awake!
โอเค ไป พวกเราลุย
Okay. Blast.
อ่ะ พวกเราลุย กูยิงลุยเลยจ้า
The snake shouldn't poke the mongoose.
อ๋อ แยกร่างได้นะครับ skill หนึ่งคือแยกร่างได้
Swift grasshopper.
ส่วนอีก skill หนึ่งก็
<sighs>
เรียกมังกรออกมาโจมตีนะครับ
You lack discipline.
เอานี่ไปกิน
Total protonic reversal.
Steady like the mountain.
เอาล่ะ ไหนดูสิ เอาไปตรงนี้หน่อย โอ้โห โทษที อุ๊ปส์
Total protonic reversal.
Flow like water.
ลุย
The snake shouldn't poke the mongoose.
อะไร เหมือนจะเป็นยานพาหนะพวกมันนะ ยิงมาเลย
Swift like the wind.
อะไรวะ เดี๋ยว Ionic Carrier อันนี้เป็นยานพาหนะที่พวก Iron Trooper ขับเอาไว้ สามารถยิงพลังไฟฟ้าเข้าใส่ศัตรูได้แบบเป็นพลังไฟฟ้าแบบเข้มข้นด้วย การโจมตีของยานพาหนะประเภทนี้สามารถขัดการโจมตีของเราได้ด้วยเหมือนกัน จุดเด่นมี 3 ข้อคือข้อแรกเป็นการโจมตีแบบ Charge Attack คือง่ายๆ เจ้าพวกนี้จะชาร์จแป๊บหนึ่งก่อนจะยิงออกมา แล้วก็ข้อ 2 คือเป็นยานพาหนะบินได้ แล้วก็ข้อ 3 คือ มันจะทำการดีดตัวนักบินออกมาเมื่อมันถูกทำลาย ก็แปลว่าอาจจะมี Iron Trooper ออกมา โอเค จริงด้วย มี Iron Trooper ออกมา อ้าวไอ้เหี้ยกูเผลอกดขายเฉยเลย เปรตจริง เอามา
My pet, the snake shouldn't poke the mongoose.
แล้วกินนี่ซะ พวกเราไป
Energizing.
ลุยมาเลย ไปลุยมัน
Clever.
เอานี่ ชอบพลาดตลอดเลยยังไงก็ไม่รู้ เผลอกดขายกันละ เอาไป ไม่ต้องยุ่งกับมันละ
Good as new coming up. Good as new coming up.
Without fail.
โอเค แล้วก็เอาเป็น
Good as new coming up.
นี่ ทับหน้าเอาเป็นเลเซอร์ไปแล้วกัน ไหนวะ
All right.
มาทางนี้ เลเซอร์ มา แล้วนี่ ไป อ๋อ ผลมอท่านี่ใช้ได้เลย โอเค บุกไปเรื่อยๆ มันต้องมีโดนกันมั่งแหละ รอแป๊บนึง พอได้เดดเรย์ปุ๊บงานนี้แหละ ทีเดียวจอด เอาไป
Yes.
กุยหญิง
Fast as lightning.
ไปสำรวจ มีอะไรมั่ง
<sighs>
สำรวจให้หมด
You lack discipline. A wise choice. <sighs> You lack discipline.
โอเค
Fearless like fire.
เฮ้ย โอ้
Yes, clever.
มีนั่นด้วยอ่ะ โอเค นี่อะไร Pirate Carrier อ๋อ คล้ายๆกัน คล้ายๆกับ Ionic Carrier แต่อันนี้มันจะบรรจุ Pylon Guard เอาไว้ มีความสามารถในการเผาทำลายจากที่สูงได้ จุดเด่นมี 3 ข้อคือข้อแรกเป็นยานพาหนะบินได้อีกแล้วเหมือนกัน แล้วก็ข้อ 2 คือสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะไฟเผาได้ แล้วก็ข้อ 3 ก็เหมือนเดิมก็คือมันสามารถดีดนักบินออกมาได้ถ้าหากว่าถูกทำลาย โอเค
Steady like the mountain. The snake
Good as new coming
แล้วก็อันนี้
shouldn't poke the
up.
สร้างใหม่
mongoose. Flow like water.
เอาละ ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว เราต้องตัดกันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่
Target locked.
จะได้ตัดข้ามไปตอนที่เราเตรียมกำลังพลเรียบร้อยแล้วนะครับ
You lack discipline. Catch none.
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันเลยนะครับ อ้าว เริ่มตัดได้เลย
My pet is here. Stay.
เอาไปไปไป
You lack discipline.
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆตรงนี้
My pet, the snake shouldn't poke the mongoose.
อ๋อมีแร่ตรงนี้ อัปเกรดให้เรียบเลย เอาไป
Fast as lightning.
แล้วก็นี่สร้างคน สร้างกำลังทหารเพิ่ม
You lack discipline.
Understood. 5 by 5.
มาตรงกลาง หาตำแหน่งเหมาะๆให้โจมตี
Adequate.
All right. Nuclear.
เอามา2คนเลย ลาดตระเวนพร้อมๆกัน
In nude.
แล้วก็นี่มา
I like to move it, move it.
ไป ช้าๆอย่ารีบ
Atomic.
ค่อยๆขยับ
Clever.
Without fail.
Yeah, okay. Noitas Illivic.
Fearless like fire.
โอเคเอามาละ เอามายิงเลย
Good as new coming up.
Yes, Grasshopper. The snake shouldn't poke the mongoose.
เอามา
Rabbit, catch none like the mountain.
เอาการเดียนลุยเลย เอาลุย การเดียนฟันมันเลย พลีชีพให้ได้งานนี้เอาเลยเราลุยลุยลุย เรียบร้อยอย่างนี้เลยบุกเลยดีกว่า การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการโจมตีให้เร็วที่สุด โอเค ชนะโอ้ เอาการเหมือนกันนะด่านนี้ โอเค ได้มาละ แล้วก็ กูยิงได้3แต้ม ถ้าแยกร่างดูไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ อัพให้เต็มไว้แล้วกันแล้วก็ อะไรอีกดี ทุกครั้งที่กูยินใช้ไอ้นี้จะ ฟื้นเลือดได้ด้วยทุกครั้งที่ใช้ skill จะฟื้นเลือดด้วยโอเค แล้วก็ ทำให้ ความอึดมากขึ้นก็อัพเลย แล้วก็ถ้า มังกรโจมตี Stellar Dragon เราใช้ท่ามังกรมากที่สุดละ โอเคมีอะไรอัพมั่ง ได้แต้มมา700มีอะไรอัพมั่งดูสิที่น่าใช้หน่อย เราใช้การเดียนค่อนข้างบ่อย เพิ่มระยะการกระโจนของ Guardian อ่ะอันเนี้ยแต่ไม่ถึงอ่ะ อันเนี้ย Nano Repair ทำให้ Engineer สามารถ ซ่อมแซมได้เร็วขึ้น ซ่อมป้อมได้โอเค นี่อะไรเนี่ย ทำให้ป้อมระเบิดได้ด้วย ป้อมปืน drop กันสามารถระเบิดได้ อันเนี้ย Last man standing ทำให้คนรอดชีวิตคนสุดท้ายในหน่วยสามารถ เป็นอมตะได้ เท่าที่ดู อันนี้แล้วกัน
Mind over matter.
สร้าง sentry ได้เพราะว่าเราชอบใช้ Diplomat อ่ะ achievement ปลดล็อกอันหนึ่ง อะไรวะเดี๋ยวหาก่อนอ๋อนี่เจอละ Galaxian Destroy Light Carrier โอเค อ่ะ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะกับด่านนี้ ไว้มาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ 16 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คุณได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ